สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโฟอีกแล้วค่ะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะโฟมีประโยคต้องห้ามที่ห้ามแท็กห้ามพูด ห้ามคุยกับแฟนฝรั่ง ในเรื่องนี้เป็นอันขาดนะคะ มันเป็นคำพูดมันเป็นประโยคที่เป็นสัญญาณอันตรายนะคะ ที่โฟพูดแล้วก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพราะว่านะคะ หลาย ๆ ครั้งนะคะก็คือคนเราเนี่ยเวลาที่มี relationship กัน เวลาที่คบกันนะคะบางทีมันมีเรื่องที่ให้ขัดใจ มันมีเรื่องชวนทะเลาะนะคะมันมีเรื่องที่แบบเราอาจจะไม่พอใจนะคะเวลาที่แฟนฝรั่งขัดใจเรานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโฟมีประโยคต้องห้ามว่าคือเราไม่ควรที่จะพูดหรือว่าคือแท็กนี้เด็ดขาดนะคะเพราะอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวโฟขอเท้าความนะคะขอพูดไปอีกนิดนึงนะคะว่าในเรื่องของการใช้คำพูดเนี่ยก็คือคำพูดของคนเรานะคะมันมีพลังคำพูดมันมีพลังงานบวก แล้วก็มีพลังงานลบนะคะคำพูดมันเป็นเหมือนดาบสองคม คำพูดมันเป็นเหมือนอาวุธนิวเคลียร์ที่มีพลังงาน อานุภาพร้ายแรงนะคะแต่มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยคือจะใช้คำพูดเนี้ยนะคะในการป้องกันตัวหรือว่าทำลายล้างนะคะมันเลยเป็นสิ่งที่ว่านะคะโฟตระหนักว่าทำไมโฟถึงให้ความสำคัญนะคะเวลาที่โฟสอนโฟโค้ชในการแชทกับแฟนฝรั่งเนี่ย ทำไมเราจะต้องพิถีพิถันในเรื่องของการใช้คำทำไมจะต้องพิถีพิถันในเรื่องของการสรรหาแล้วก็คัดสรรข้อความในการพูดทำไมจะต้องมีการตั้งสติก่อนแท็กมีการตั้งสติก่อนปริปากโฟจะบอกเสมอนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนๆก็ตามนะคะทีนี้สำหรับข้อความนะคะประโยคที่จะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยนะคะมันเป็นประโยคที่นะคะคือร้ายแรงขั้นเด็ดขาดเลยว่าเราไม่ควรที่จะพูดประโยคนั้นก็คือคำว่านะคะขออนุญาตดูที่โพยนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่าเขียนแปะไว้พอดีเพิ่งสอนเสร็จเมื่อกี้นะคะก็เลยเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ แฟนคลับทางเฟซทาง YouTube นะคะคือคำว่านะคะ my ex did it why can't you my ex did it why can't you นะคะคือเหมือนประมาณว่า my ex did it why can't you do it for me นะคะเหมือนประมาณว่าเราพูดว่าแบบคือเราเปรียบเทียบแฟนเก่ากับแฟนใหม่ซึ่งมันเป็นอะไรที่นะคะมันเป็นเหมือนการเอามีดไปกรีดหัวใจเขาคือคำคำนี้นะคะโฟเชื่อเลยนะว่ามีคนเคยทำว่ามีคนเคยพูดเพราะว่าคืออารมณ์ผู้หญิงเราเนี่ยเวลาที่อารมณ์ขึ้นเวลาที่ไฟมันลุกโชนนะคะเวลาที่เกิดอารมณ์โมโหนะคะมันหยุดไม่อยู่ปากมันไปก่อนที่สมองจะคิด นะคะ ปากไปไวกว่าใจคิดนะคะ มันเหมือนประมาณว่าเขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบคือแสงมันไปเร็วกว่าเสียงเหรอ เหมือนประมาณว่าพึบนะคะ คือคุณพูดคำว่า my ex ขึ้นมาปุ๊บนะคะ มันเป็นเหมือนประมาณว่าคือโป๊ะเชะ คือคุณพูดเหมือนประมาณคือคุณเอามีดไปกรีดหัวใจแฟนใหม่คุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คือคำพูดนี้นะคะ มันเป็นคำพูดที่แรง มันเป็นเหมือนแบบว่าคือเรากำลังส่งพลังงานนิวเคลียร์ไปทำลายล้างนะคะ คือพอแฟนเราได้ยินคำนี้แล้วนะคะ คือภาพที่มันประมวลขึ้นมาในหัวเขาเนี่ย คือเขาจะมีความรู้สึกแบบ ปุ้งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จากภาพนะคะ คือคำพูดนี้เวลาที่คุณพูดขึ้นมาว่า my ex นะคะ จากในหัวของแฟนเราเนี่ยไม่เคยมีการคิดหวาดระแวงเรากับแฟนเก่า ไม่เคยนึกถึงเรื่องแฟนเก่าเราเลยมานานหลายสิบปี แต่วันวันหนึ่งคุณเกิดทะเลาะกันแล้วคุณใช้คำนี้ขึ้นมาคำว่า my ex นะคะ คำว่า my ex เนี่ย ภาพของ my ex เนี่ยจะผุดขึ้นมาในหัวแฟนเราเลยนะ แล้วมันจะทำให้นะคะ นับจากวินาทีนั้นเป็นต้นมา สมองของแฟนคุณจะติดคำว่า my ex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  แล้วเวลาที่เราทะเลาะกันขึ้นมาเมื่อไหร่ แฟนคุณก็จะขุดคุยเอาเรื่องแฟนเก่าของคุณมาพูด นะคะ เอามานี้มาเป็นประเด็นในการทะเลาะกันเกิดขึ้น มันก็เลยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่จากที่แบบ คือเขาไม่เคยพูดถึง เขาไม่เคยนึกถึงแฟนเก่าคุณเลยนะ แต่คุณเป็นคนใส่ข้อมูลเข้าไป ใส่โปรแกรม My Ex เข้าไปให้แฟนของคุณด้วยแท็กคำพูดที่มันก็เรียกว่าเป็นคำพูดพล่อยๆอ่ะ คือเราอยากจะแบบ คือตัวเราเจตนาของเราคืออยากจะ เรียกร้องความสนใจ อยากจะให้เขามาเอาอกเอาใจเรา อยากจะแบบว่าคือทำให้เขาคือสนใจเรา เหมือนกับ คือบางทีแบบคือแฟนคุณน่ะ แฟนเก่าอ่ะอาจจะไม่ได้มีดีหาอะไรเลยนะ แต่คุณก็คือคำพูดปากอ่ะ พูดไปโดยที่ว่าแบบอยากเรียกร้องความสนใจอ่ะ จริง ๆ แฟนเก่าไม่ได้มีแบบอะไรดีเลยนะคะ แต่พูดคำนี้ออกไปแล้วมันก็เลยไปประมวลภาพให้แฟนใหม่เราเนี่ยก็คือเกิดการเปรียบเทียบ แล้วก็เป็นการใส่โปรแกรมลบเข้าไปให้เขานะคะ คือทำให้เขาคิดถึงทำให้เขาหวาดระแวง ทีนี้พอเวลาแบบสมมติว่าคุณดีกันแล้ว แล้วจู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยก็คือแท็กกันคุยกันไปคุยกันมา แล้วเกิดวันหนึ่งเกิดโทรศัพท์คุณพัง คุณไปติดต่อแฟนคุณไม่ได้นะคะ รู้ไหมว่าแฟนใหม่เขาจะคิดว่าอะไร เขาไม่ได้คิดว่าโทรศัพท์คุณพังนะ แต่เขาจะคิดว่าคุณเนี่ยเฮ้เอ๊ะหรือว่ากลับไปดีกับแฟนเก่า หลังจากที่ทะเลาะกันคราวนั้น คุณใส่โปรแกรมนี้เข้าไปในหัวของคุณ คุณเพราะนั้นคุณจะโทษเขาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโฟถึงบอกว่าก็คือคำพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ การจะแท็กหรือว่าการจะพูดอะไรนะคะ ขอให้เราเรียบเรียงคำพูดให้ดีนะคะ เรียบเรียงประโยคให้ดีนะคะ แล้วก็คือใส่แต่เสียงแล้วก็ภาพดีๆ ภาพที่มันเป็นพลังงานบวกใส่เข้าไปในแท็กนะคะ แท็กทุกแท็กนะคะ มันมีเสียงแล้วก็มันมีภาพในตัวของมัน เวลาที่แฟนเรา เวลาที่คู่สนทนาของเรานะคะ คู่แชทเราเนี่ย คือได้แท็ก ได้อ่านแท็ก ได้อ่านข้อความเนี่ย มันจะมีเสียงแล้วก็มันจะมีการจินตนาการภาพขึ้นมาในหัวเขาทันที เหมือนเราเลยค่ะ เวลาที่เราได้รับ